สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอ้อมอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะ ข่าวสารในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีวิดีโอคลิปนะคะ เป็นวิดีโอคลิปของคุณครูใน YouTube นะคะ ให้เด็กๆตั้งใจรับฟังรับชมนะคะ แล้วการบ้านของนักเรียนนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ การติดตามข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันนะคะ จะมีประโยชน์และน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เสพข่าวกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตนะครับหรือสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์นะครับ Facebook Twitter อะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถติดตามข่าวสารได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่าข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้นกว่าเดิมกันดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ข้อมูลข่าวสารนะครับหมายถึงอะไร ข้อมูลข่าวสารก็หมายถึงสิ่งที่สื่อความหมายให้เราเนี่ยได้รู้เรื่องราวนะครับได้รู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของบุคคล อย่างเช่นเราดูข่าวใช่ไหมก็เป็นเรื่องราวของบุคคลข่าวต่างๆไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวบันเทิงนะข่าวอาชญากรรมอย่างนี้เป็นต้นนะหรืออาจจะเกิดกับสัตว์ นะอย่างเช่นเราดูข่าวมีการทารุณกรรมสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเกิดขึ้นกับสิ่งของสถานที่ต่างๆนะครับโดยได้จัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสารหนังสือนะครับแผนผังแผนที่ภาพวาดภาพถ่ายการบันทึกภาพหรือเสียง หรือการบันทึกโดยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้คือข้อมูลข่าวสารนะพูดง่ายๆก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน รอบวันนะครับหรือเกิดขึ้นในโลกของเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับที่เราจะต้องติดตามอย่างทุกวันอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานักเรียนข้อมูลข่าวสารนะครับมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะครับที่เกิดขึ้นทำให้เราเป็นคนที่ทำไมครับมีความทันยุคทันสมัยนะครับไม่เอาไม่ตกเทรนด์นะครับเราสามารถรับรู้เรื่องได้ตลอดเวลาว่าปัจจุบันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างทำให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูคำว่าแหล่งข้อมูลข่าวสารครับคำว่าแหล่ง แหล่งข้อมูลข่าวสารแสดงว่าหมายถึงเป็นสถานที่นะครับหรือสิ่งที่สามารถให้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการทำงานและกิจกรรมต่างๆนะครับแหล่งที่มาของข้อมูลในปัจจุบันก็มีมากมาย เช่นอะไรบ้างในปัจจุบันนี้ที่นักเรียนสามารถหาข้อมูลข่าวสารได้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ใช่ไหมอ่าเรามาดูกันว่า แหล่งข้อมูลข่าวสารมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ อันแรกเลยนะครับผู้เชื่อว่าทุกคนมีแน่นอนก็คือโทรทัศน์ใช่ไหมครับหรือว่าทีวีทุกบ้านมีแน่นอนอันนี้เป็น แหล่งข้อมูลข่าวสารที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับเพราะว่าเราทุกคนสามารถเปิดทีวีดูข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเราจะได้เป็นคนที่รู้เท่าทันเหตุการณ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ หนังสืออ่าหนังสืออันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลนะครับที่เป็นความรู้อย่างเช่นหนังสือเรียนใช่ไหมอ่าหนังสือเรียนวิชาสังคมนี้เป็นต้นเรียนก็สามารถที่จะเปิดอ่านศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับหรือจดหมายอ่าจดหมายข่าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถหาข้อมูลข่าวสารที่เราสนใจได้นะครับหรืออาจจะเป็นห้องสมุดอ่าอย่างเช่นห้องสมุดของโรงเรียนนะห้องสมุดประชาชนนี้เป็นต้นแล้วก็สามารถไปหาหนังสือต่างๆที่เราสนใจอยากจะรู้เรื่องอะไรเราก็เข้าไปหาได้ในห้องสมุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ ปัจจุบันนี้ผู้เชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่ ใกล้ตัวเรามากนะเพราะเราสามารถ หาข้อมูลข่าวสารได้จากมือถือนะครับโดยเฉพาะจาก อะไรครับ อ่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่าจากอินเทอร์เน็ตถ้าเกิดเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถใช้บริการต่างๆได้นะครับอย่างเช่น ดูข่าวจาก Facebook นะครับ Twitter จาก ไลน์ อะไรก็แล้วแต่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแหล่งข้อมูลต่อไปก็คือเป็นแหล่งข้อมูลที่มาจากบุคคล นะอย่างเช่นมีคนมีเพื่อนเรานะครับมาเล่านะครับสิ่งต่างๆเล่าเรื่องต่างๆให้เราฟังหรือเล่าข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันให้เราฟังอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารได้เหมือนกันนะครับหรือวิทยุ อ่าวิทยุอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งข้อมูลนะครับที่ให้เราได้รู้ข่าวสารเพราะว่าบางบ้านก็ไม่มีทีวีก็สามารถฟังข่าวสารจากวิทยุได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าอันนี้คือเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมในยุคปัจจุบันนะครับใครสะดวกแหล่งไหนก็ใช้บริการจากแหล่งนั้นๆได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันสะดวกสุดก็น่าจะเป็นจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละแค่มีอินเทอร์เน็ตนักเรียนก็สามารถ search หาอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเรียนรู้นะครับอ่าอันนี้คือแหล่งเรียนรู้นะครับ แหล่งข้อมูลต่างๆทั้งข่าวนะครับรายการบันเทิงและโฆษณาจะถ่ายทอดข้อมูลแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ก็จะให้ข้อมูลผ่านภาพนะครับผ่านตัวอักษรใช่ไหมพอเวลาเราเปิดอ่าอ่านหนังสือพิมพ์ดูนะมันก็จะมีภาพข่าวแล้วก็มีตัวอักษรเราก็ต้องใช้วิธีการอ่าน นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดทีวีเราดูโทรทัศน์ใช่ไหมครับหรือดูสื่อจากอินเทอร์เน็ตต่างๆอันนี้ก็จะให้ข้อมูลทั้งภาพเราก็จะเห็นภาพแล้วก็จะได้ฟังเสียงคือไม่ต้องอ่านเองนะฟังเอาแล้วก็ดูภาพตามเราก็สามารถเข้าใจได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นวิทยุอันนี้ก็จะให้ข้อมูลที่เป็นเสียงเพียงอย่างเดียวก็คือฟังได้อย่างเดียวเราจะไม่เห็นภาพนะครับว่าภาพเป็นยังไงเราก็แค่ทำไมครับนึกภาพตามในสิ่งที่เขาพูดในวิทยุอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับครูเอ็มมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ทำด้วยสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับก็คือให้นักเรียนหาข้อมูลข่าวสารนะครับจากแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ครูเอ็มได้บอกไปเมื่อกี้นี้มีตั้งหลายแหล่งให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งแหล่ง นะครับหนึ่งข้อมูลข่าวสารนะครับที่นักเรียนสนใจไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความรู้หรืออาจจะเป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับพอนักเรียนหามาแล้ว นะครับนักเรียนก็นำข้อมูลที่เรียนหามาเนี่ยเขียนนะครับเขียนข้อมูลนั้นหรือว่าข่าวสารนั้นนะครับลงในสมุดนะครับลงในสมุดวิชาสังคมนะครับความยาวไม่ต่ำกว่าห้าบรรทัดนะครับพอเขียนข้อมูลเหล่านั้นเสร็จแล้วนักเรียนก็บอกแหล่งที่มาด้วยนะครับบอกแหล่งว่านักเรียนหาข่าวนั้นข่าวนี้หรือว่าข้อมูลนั้นข้อมูลนี้มาจากแหล่งข้อมูลจากที่ไหนนะครับอย่างเช่นหามาจากอินเทอร์เน็ตหามาจากทีวีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนก็เขียนลงไปในสมุดนะครับอันนี้คืองานนะครับที่ครูเอ็มได้ฝากเอาไว้ให้นักเรียนได้ทำครับอ่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับก็ครูเอ็มต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ PowerPoint สวยๆนะครับที่ครูเอ็มได้นำมาใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนกันในวันนี้นะครับจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือว่า พอวนั่นเองนะอ่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ